สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านโพสี อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้องกับพ่อสมคิดเมื่อนี้พ่อสมคิดเสียมาฝากพี่น้องเฮาจักตัวเดี๋ยวเขาไปสอบถามพ่อสมคิดกันได้เลยครับสวัสดีครับแนะนำตัวอีกนะครับ
ครับสวัสดีครับผมพ่อสมคิดเด้อครับ บ้านโพธิ์ศรีครับตำบลกุดจิกอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนี่แหละครับ
ครับบอกเบอร์โทรพี่น้องเฮาเนี่ยครับ
0847883952ครับ
ครับ มาเปิดแม่กับลูกเนาะ
โคมหนึ่งครับ
โคมหนึ่งครับ เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับแม่นี่
ตอนนี้สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อเนาะ
ครับผม
ครับเป็นเจ้าเนื้ออัตลักษณ์เด่นชัดครับเพิ่นมีชื่อหรือบ่ครับแม่นี่
ซื้อ ไม้ครับซื้อไม้
ชื่อแม่
แม่ไม้แม่ไม้ครับ
ไม้เนาะ แม่ไม้ครับ ความสูงเท่าไหร่ครับแม่ไม้นี่
138บวกครับ
138บวกครับ สถานะในท้องเพิ่นมีอีกหรือบ่ครับ
มีเหรอครับมีกับสร้างอุดรครับ
กับช้างอุดรเนาะ
ครับผม
มีใบมีเอกสาร
ครับมีใบเอกสารมีหลอดเรียบร้อยแล้วครับ
ครับมีหลอดได้จักเดือนแล้วครับ
ได้อยู่ประมาณ5 เดือนกว่าครับ
5 เดือนกว่ารับประกันท้องบ่ครับนี่
รับประกันท้องครับผม
รับประกันท้องครับเพิ่นมีลูกตัวหนึ่งเนาะ
มีลูกสาวน้อยตัวหนึ่งครับ
ลูกสาวน้อยตัวหนึ่งครับโคมแม่ลูกนี่เขาเปิดเท่าไหร่ครับ
ว่าสิเปิดประมาณ26ครับ
260,000 บาทแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับมาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้อง 260,000 บาทครับก็ต่อรองได้ครับราคา ควายแม่ลูกลูกเพิ่นนี่เป็นสายใดครับนี่
เก้าเจริญครับ
ลูกสาวเก้าเจริญมีใบมีเอกสารเนาะ
มีใบมีหลอดเรียบร้อยครับใบเกิดเรียบร้อยครับ
ครับมีใบมีหลอดเรียบร้อยครับพี่น้อง ลูกสาวเก้าเจริญครับได้จักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ได้7 เดือนแล้วครับ
ได้7 เดือนครับ ครับพี่น้องเพิ่งสนเข้าเนาะนี่เนาะ
พึ่งสนเข้าให้ครับ
เพิ่งสนเข้าให้ครับได้จักเดือนก็ครับ
7 เดือนครับ
ได้7 เดือนครับโอ้ลำตัวดีมีขวัญหาบเงินหาบทองครับโอ้งามครับ ลูกสาวเก้าเจริญมี ขวัญสองทางนะตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนข้อสองอ่องครับ บักเผาครับแข้งขาครับ เอาลำตัวโอ้งามครับพี่น้องลำตัวดีครับลำตัวดีมีขวัญ ครับท้ายครับพี่น้อง
สูง123ครับ
สูง123เนาะลูกสาวเพิ่นเนาะ
ครับ ครับลูกสาวสูง123ครับ
ลูกสาวเก้าเจริญสูง123เบิ่งครับ สูงเทอเลอร์เลยครับพี่น้อง สูงงามสูงเกี้ยวเด้วครับพี่น้องมีขวัญหาบเงินหาบทอง ครับแข้งขาครับ แข้งขา ครับเบิ่งลำตัวครับพี่น้องเอาไทย พี่น้องเฮาเบิ่งคักๆครับ โอ้ถ่ายดีครับถ่ายใหญ่ครับถ่ายงาม
ไทยสวยครับ
ครับเบิ่งแข้งขาก็ดีครับเงาหางใหญ่หางเป็นพั่วสวยๆ ครับเบิ่งงามๆเลยครับพี่น้องครับมาเบิ่งอัตลักษณ์แม่เพิ่น ครับ ครับเบิ่งด้านหน้า ด้านหน้ามีตาแต้มแจ่มจ้ำ ครับ คอ สองอ่องครับบักเผาใหญ่แข้งขาดีบ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
เขาสวยครับเขาขั้นซ้อนใหญ่ครับเป็นหนังหนาสายใหญ่สายเพชรอุดรเนาะ
ครับผม
ครับสายเพชรอุดรครับเบิ่งท้ายครับ ท้ายก็ใหญ่ครับ ครับลูกเพิ่นมาบางครับท้ายใหญ่ ครับเบิ่งท้ายแม่เพิ่นก่อนครับท้ายใหญ่ ท้ายใหญ่หางเป็นพั่วนมซีเต้าแข้งขาดีครับ โอ้นมครับ ท้องที่ใดครับนี่
ท้องที่3ครับ
ท้องที่สามเนาะ
ครับผม
ลูกตัวนี้ ที่ใดครับนี่
ตัวนี้เป็นตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่สองครับครับ โอ้ใหญ่งามครับพี่น้องเอาเห็นแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งครับถ้าสนใจ ลูกสาวเก้าเจริญในท้องกะ
ช้างอุดรครับ
ช้างอุดรครับพี่น้องซื้อสองได้สามเนาะ
ครับผม
ซื้อสองได้สามครับบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
084ครับ
084
788
788
3952
3952ครับพี่น้องกลับมาเบิ่งมาชมเอาครับแม่ใหญ่ๆอ่างอ่างใหญ่หลังแผ่นหลังใหญ่ครับหลังหนา ครับเนื้อหนังหนาแข้งขาเล็บน้อยก็ดี ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายทิตนำในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ